ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับสปอยตัวเต็มวันพั้นแมนตอนที่ 171 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราเนี่ยไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าเปิดมาในตอนที่ 171 ปุ๊บมันจะมาที่ทางด้านของอพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่าภายในตึกของสมาคมฮีโร่สาขาหลักที่ A-City นะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมขยายความเพิ่มเติมให้นิดหนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่ดูตัวสปอยด่วนนะครับคือไอ้ทางอพาร์ตเมนต์ให้เช่าอันนี้ที่อยู่ในสมาคมฮีโร่เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่โบลอสได้มาทำการบุกโจมตีนั่นแหละครับคือในช่วงที่ตัวโบลอสมาเนี่ยเขาใส่ทางสมาคมฮีโร่สาขาหลักไปยับเลยถูกไหมกว่าจะสร้างคืนมาได้เนี่ยก็ใช้เวลาไปพักใหญ่ๆเลยตอนนั้นเองเนี่ยทางสมาคมฮีโร่หรือเหล่าผู้บริหารนะครับได้ลังมองแล้วว่าพวกเขาเนี่ยควรจะหาทางรับมือกับมหันตภัยอะไรสักอย่างถ้าเกิดแม่งบุกเข้ามาที่สาขาหลักอีกเขาก็เลยตัดสินใจครับให้ฮีโร่ที่ตั้งแต่คลาส A เป็นต้นไปก็คือคลาส A ถึงคลาส S นั่นแหละสามารถเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของทางสมาคมฮีโร่ที่เป็นสาขาหลักในตึก A-City ได้ครับเหตุผลก็เพราะพวกเขาเนี่ยต้องการคนมารับมือกับสถานการณ์ยามฉุกเฉินเวลาที่สาขาหลักถูกโจมตีนั่นเองครับโดยในตอนนั้นเนี่ยเจ้าทางฟรอดนะครับก็ได้ไปกดออดที่ห้องห้องหนึ่งเข้ามันก็ได้นั่งคุยกันกับเจ้ากบแล้วก็บัตเตอร์ไฟ DX บอกว่าไอ้นี่เนี่ยมันอยู่ห้อง104ใช่ไหมเออใช่กูรู้สึกว่ามันย้ายมาห้องนี้นะ ย้ายมาแล้วไม่คิดจะทักทายรุ่นพี่กันเลยเหรอวะ ต้องลองไปดูหน่อยแล้วว่าเป็นคนแบบไหนกันแน่ไอ้สามคนนั้นเนี่ยแม่งก็กดออดอยู่พักหนึ่งครับจนไอ้กบบอกว่าเฮ้ยหรือว่ามันไม่อยู่เปล่าวะบัตเตอร์ไฟ DX ก็บอกว่ามันจะไม่อยู่ได้ไงก็กูได้ยินเสียงว่าข้างในเนี่ยมีเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอยู่ไม่รู้สงสัยจะเป็นไปอย่างที่เขาคุยกันว่ะว่าไอ้นี่เนี่ยแม่งยิงไม่คิดจะออกมาคุยอะไรกับใครเลยในตอนนั้นครับไอ้ฟอร์ดต่อจากนี้ขอเรียกไอ้หูฟังแล้วกันไอ้หูฟังเนี่ยก็ได้บอกว่าในเมื่อมันไม่คิดจะออกมาทักทายใครแบบนี้พวกเราคงต้องแสดงให้เห็นแล้วล่ะวะว่ารุ่นพี่เนี่ยเขาทำกันยังไงและที่นี่มันอยู่กันแบบไหนพูดจบมันก็ตะโกนไว้แบบเอ้ยไอเด็กใหม่มึงออกมาข้างนอกได้ละแล้วอยู่ในตอนนั้นเนี่ยประตูห้องนั้นก็ได้เปิดขึ้นครับไอ้กบกับบัตเตอร์ไฟ DX เนี่ยก็อวยหูฟังใหญ่เลยแบบอุ้ยสุดยอดไปเลยว่านายทำให้มันเปิดประตูออกมาได้อะในตอนนั้นคนข้างในห้องก็ถามว่า มีธุระอะไรเหรอครับ ไอ้ทางด้านของหูฟังเนี่ยก็บอกว่าก็กูเป็นเพื่อนบ้านมึงไงอยู่ห้อง101ถึง103เนี่ยได้ข่าวว่าเพิ่งย้ายมาเมื่อไม่กี่วันก่อนไม่ใช่เหรอไม่เห็นจะมาทักทายกันหน่อยเลยเราเนี่ยเป็นฮีโร่เหมือนกันไม่ใช่หรือไงวะพวกและในตอนนั้นเองไอ้เหี้ยหูฟังก็ทำหน้าเอ๋อไปเลยครับเพราะคนที่เปิดประตูออกมาเนี่ยดันเป็นคิงฮีโร่คลาส S อันดับที่7นั่นเองคิงก็เลยบอกว่าอ๋อคนข้างห้องนี่เองมึงมีอะไรป่ะไอ้หูฟังก็แบบเปล่าไม่มีอะไร แค่จะมาหาเจ้าของห้องน่ะ อ๋องั้นเหรอเหมือนกันเลยฉันก็มาหาเจ้าของห้องเหมือนกัน คุณไซตามะไปไหนกันนะ หลังจากนั้นเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่เมือง Z หรือเมือง C นะครับในตอนนั้นเนี่ยมีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งครับกำลังไล่ตามฮีโร่คลาส S คนหนึ่งอยู่ซึ่งฮีโร่คลาส S คนนั้นเนี่ยก็คือหมูพระเจ้านั่นเองพวกเขาเนี่ยได้ส่งเครื่องสัญญาณติดตามตัวทางด้านของหมูพระเจ้าไว้เพราะอยากจะรู้ว่าคุณหมูพระเจ้าเนี่ยหนีออกจากโรงพยาบาลมาทำเชี่ยอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยพี่แกยังไม่หายดีเลยซึ่งในขณะที่คุณหมูพระเจ้าเนี่ยกำลังรื้อเศษซากปรักหักพังอยู่นะครับทางด้านของแบ็กสเปิร์มตัวสุดท้ายเนี่ยที่กำลังแอบอยู่ตรงนั้นก็ได้พูดกับตัวเองว่าชิบหายแล้วไอ้พวกฮีโร่คลาส S มันมาที่นี่อีกทำไมวะถ้ามันหากูเจอแล้วโดนฆ่าเนี่ยกูได้ตายถาวรแน่ๆแล้วนั่นมึงขุดอะไรนะมึงขุดหากูเหรอทางด้านของหมูพระเจ้าเนี่ยก็ยังขุดซากปรักหักพังอย่างไม่ลดละเลยครับก่อนที่คนของทางสมาคมที่อยู่บนฮอเนี่ยจะตะโกนว่าคุณพิกก๊อตยังไม่หายดีเลยนะครับหนีออกมาแบบนี้ได้ยังไงกลับโรงพยาบาลได้แล้วพวกเรารออยู่พิกก๊อตเนี่ยที่เห็นว่าถูกตามตัวก็ได้วิ่งหนีต่อไปครับแล้ววิ่งไปวิ่งมาเกือบจะไปหาแบ็กสเปิร์มอยู่แล้วในตอนนั้นเองทางสมาคมฮีโร่เนี่ยถึงก็ต้องจอดฮอกันเลยทีเดียวเพราะพวกเขาเนี่ยจำเป็นต้องพาพิกก๊อตกลับไปรักษาตัวต่อในตอนนั้นฮีโร่คลาส A ลำดับที่35อย่างแอร์เนี่ยก็ได้บอกว่าที่พวกนายตามฉันมาก็เป็นเพราะเหตุผลนี้ไม่ใช่หรือไงจะให้ฉันจัดการกับเจ้าพิกก๊อตใช่ไหมล่ะขอแค่5นาทีเดี๋ยวฉันเนี่ยจะจัดการมันให้เรียบร้อยเลย คุณแอร์ครับจัดการเรียบร้อยไม่ได้สิครับเขาคือฮีโร่คลาส S นะครับเขามีหน้าที่จะเป็นในการปกป้องและเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางสมาคมคุณมึงจะไปจัดการเขาแบบนั้นไม่ได้ไอแอร์แม่งก็ไม่ฟังส้นตีนอะไรครับแม่งก็พุ่งตัวไปด้วยความเร็วสูงแล้วบอกว่า ไอพวกฮีโร่คลาส S แต่ละคนก็นึกว่าจะเก่งแค่ล่าฮีโร่คนเดียวเนี่ยก็ถึงกับเข้าโรงพยาบาลกันเป็นฝูงเลยอย่างนั้นเหรอโอ้ยเชี่ยนี่มันปากเก่งจริงๆนะครับแล้วทำไมมึงไม่มาช่วยสู้วะไอเวรพอมาถึงพิกก๊อตแล้วเนี่ยทางด้านของแอร์ก็ได้บอกว่านี่หมูพระเจ้าจะกลับไปรักษาตัวดีๆหรือจะต้องให้ฉันใช้กำลังและลากตัวแกกลับไป ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยแบ็กสเปิร์มแม่งกำลังแอบอยู่หลังหินและดูหน้าของแบ็กสเปิร์มดิหน้าแบบ <laughs> กูจะโดนเจอตัวไหมเนี่ยซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังเจรจาคุยกันอยู่นั่นเองเลยครับจู่ๆในตอนนั้นเนี่ยแอร์ได้หันไปเห็นอะไรบางอย่างซึ่งสิ่งที่แอร์เห็นนั้นก็คือเจ้าปีศาจน้ำธรรมชาตินั่นเอง แอร์ได้งงว่ามนุษย์ประหลาดมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงวะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการวอร์มเครื่องที่ดีก่อนเขาเนี่ยจะไปตบหมูพระเจ้าโชว์แต่ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆไอ้ปีศาจน้ำธรรมชาติเนี่ยก็ปล่อยแรงน้ำปิดทะลุมุมแมลงของไอ้แอร์แล้วก็ทะลุที่คอของไอ้แอร์ไปด้วยเต็มๆคือแอร์เนี่ยเกือบตายในการโจมตีเพียงครั้งเดียวครับไอ้แบ็กสเปิร์มที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็สงสัยว่าเอ้าไอ้ปีศาจน้ำมึงยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอแต่ดูเหมือนว่าคำพูดของแบ็กสเปิร์มเนี่ยแม่งจะเป็นเหมือนอาถรรพ์ครับเพราะทันทีที่พี่แกพูดเสร็จพิกก๊อตเนี่ยก็กระโดดเข้าไปแดกปีศาจน้ำแล้วก็กลืนเข้าไปปีศาจน้ำที่โดนกลืนเข้าไปก็พยายามดิ้นอย่างทุรนทุรายปล่อยแรงดันน้ำไปทั่วตัวพิกก๊อตไปหมดแต่แรงดันน้ำนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรชายผู้นี้ได้ท้ายที่สุดแล้วปีศาจน้ำธรรมชาติก็ถูกย่อยไปในท้องเป็นที่เรียบร้อยทางด้านของคนจากสมาคมก็เดินลงมาถามคุณพิกก๊อตแดกเหี้ยอะไรไปครับน้าเป็นอะไรไหมเนี่ยอ้วกออกมาดีกว่าไหมครับ ทางด้านของพี่ก๊อตก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นอะไรหรอกฉันเนี่ยตั้งใจมาจัดการกับเจ้านี่เองอ่ะพอดีฉันนึกขึ้นได้ดูเหมือนว่าพวกเราจะยังไม่ได้จัดการมันตอนนี้ไม่เป็นไรแม่งย่อยไปหมดละ พูดจบพี่ก๊อตก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลดีๆยังไงก็รบกวนช่วยฝากไอ้ขี้ขิงที่แม่งโดนยิงที่คอไปเมื่อกี้ด้วยนะไม่รู้ว่าตายหาหรือเปล่าฝากพาไปโรงพยาบาลด้วยทางด้านของแบ็กสเปิร์มก็ค่อยๆเดินหนีออกมาจากตรงนั้นครับแล้วก็พูดกับตัวเองว่าชิบหายแล้วพวกแม่งยังมาตรวจสถานที่ต่อยังเหรอเนี่ยทำไมพวกมันทำงานรอบคอบกันจังวะและสมาคมมนุษย์ประหลาดเนี่ยพ่ายแพ้ได้ยังไงกูยังงงอยู่เลยและปัจจุบันเนี่ยกูเหลือแค่ร่างเดียวแค่ลูกหมาลูกแมวกูยังสู้ไม่ได้และนับประสาอะไรกับฮีโร่คลาสซีกูคงโดนแม่งลุมเตะแน่ๆตอนนี้กูควรทำยังไงดีวะต้องหาอะไรกินเพื่อเพิ่มเซลล์แบ่งร่างสำรองไว้ก่อนดีกว่าและในระหว่างที่พี่แกกำลังเดินนั่งคิดครับว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี <laughs> คือชีวิตแบ็กสเปิร์มมันน่าสงสารจริงแล้วตอนนี้คือเหมือนพี่แกเหลือร่างเดียวคือตายก็แปลว่าตายจบเลยนะครับในระหว่างนั้นเนี่ยพี่แกก็เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อยจนกระทั่งมาเจอกับไซตามะครับซึ่งตัวไซตามะเนี่ยก็ได้พยายามหาตึกที่ตัวเองเคยอาศัยอยู่กับเจนอสครับแล้วพอพี่แกเจอตึกนั้นเนี่ยพี่แกก็ยกขึ้นมาเจนอสก็บอกอาจารย์สุดยอดเลยนะครับในที่สุดเนี่ยเราก็สามารถทำได้แล้วซึ่งพอยกตึกขึ้นมาปุ๊บจู่ๆเจนอสเนี่ยก็สามารถสัมผัสได้ถึงเรดาร์หรือสัญญาณความร้อนอะไรสักอย่างหนึ่งพี่แกเนี่ยก็เลยเดินไปอุ้มสิ่งนั้นมาแล้วก็บอกว่าอาจารย์ครับไซตามะบอกเอ้านั่นมันหมานี่ไอ้ทางด้านแบ็กสเปิร์มก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแบบว่าโปจินี่เองยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นเหรอว่าแต่ทำไมตัวมึงหดเหลือแค่นั้นนะโปจิ timing ในการเจอของมึงนี่เหี้ยมากๆถึงมึงจะรอดชีวิตมาได้แต่ก็ดันมาเจอกับพวกฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดและเหตุผลที่แบ็กสเปิร์มพูดแบบนี้เนี่ยเพราะในจังหวะที่ตัวไซตามะจากอนาคตมาทำการโค่นล้มกาโร่คอสมิกแฟร์ไปในตอนนั้นเนี่ยแบ็กสเปิร์มได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างครับถ้าเกิดว่าณปัจจุบันนี้มีเพียง2คนที่รู้ว่าไซตามะเป็นคนโค่นกาโร่นั่นก็คือ 1 เจนอสที่อ่านจากความทรงจำของคอตัวเองจากอนาคตส่วนคนที่2ก็คือแบ็กสเปิร์มนั่นเองในตอนแรกแบ็กสเปิร์มก็ตัดสินใจที่จะทิ้งปล่อยให้โปจิถูกฆ่าตายแล้วแต่ว่าจู่ๆในตอนนั้นอะไรบางอย่างก็เกิดดลบันดาลใจให้พี่แกหันกลับไปมองและพอพี่แกหันกลับไปมองปุ๊บก็พบว่าไซตามะเนี่ยได้อุ้มโปจิขึ้นมาแล้วก็บอกว่านายเนี่ยเป็นหมาที่ดีนี่นาไปนั่งเล่นด้วยกันไหมล่ะไอทางด้านแบ็กสเปิร์มก็แบบเฮ้ยมันไม่ฆ่าว่ะไอเฮียนี่คิดว่าโปจิเป็นหมาจริงๆหรือว่ามันเป็นพวกรักสัตว์วะแต่ในเมื่อมันเข้าใจผิดแบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆโอกาสที่กูจะมีชีวิตรอดต่อไปไอสมาคมมนุษย์ประหลาดก็ดูกระจอกไปเลยเมื่อเทียบกับความสามารถของไอโลนนี่ดังนั้นแล้วทางเลือกสุดท้ายที่กูจะมีชีวิตรอด <laughs> ฮ่ากระโดดออกไปอุกี้อุกี้ผมคือสัตว์เลี้ยงสนใจเลี้ยงผมไหมครับแล้วก็ตัดจบในตอนที่171ไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันพันแมนตัวเต็มในตอนที่ 171 เป็นไงบ้างครับผมชอบกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับใครที่ข้ามตัวสปอยด่วนมาแล้วมาดูตัวเต็มเนี่ยจริงๆ2เวอร์ชันนี้แทบไม่ต่างกันมากครับเพราะถึงไอตอนนั้นผมจะบอกว่าเป็นสปอยด่วนแต่ผมก็ทำการแปลเต็มให้อยู่ดีฮะและนี่ก็เป็นความน่ารักมากๆเลยนะครับของแบ็กสเปิร์มทุกคนคิดสภาพแบ็กสเปิร์มดูดิเหมือนมันไม่มีทางเลือกแล้วอะสุดท้ายเหมือนแม่งต้องทิ้งเกียรติทุกอย่างจากนักรบผู้สูงศักดิ์ที่เคยแปลงร่างเป็นแพลตินัมสเปิร์มผู้ที่มีความเร็วแบบเขาเรียกว่าดุจแสงได้อะตอนนี้แม่งแบบอูกีอูกีผมคือสัตว์เลี้ยงสัตว์ใจเลี้ยงผมเหี้ยชีวิตมึงแม่งรันทดชิบหายเลยว่ะเอาเป็นว่าคิดเห็นยังไงครับลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจเดถ้าในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ